ครับสวัสดีครับ มื้อนี้อีกแล้วมื้อนี้ เอายางมารวมกัน ฮอดมื้อฮอดเวลาแล้วสิบห้ามื้อรอบหนึ่ง ผู้กอกกกอก กอกท่ารถ รถยังบ่มาเอา รอรถ จักหน่อยรถก็มาดอก สิบห้ามื้อ ต้องได้เอามารวมกันซะก่อน ที่ได้คนเข้าไปลานใหญ่พูดแม่นหมดเลยพูด ในรถพูด แต่ก็บ่หลายเท่าใดดอกรอบนี้ เพราะว่าคนก็พักหลายแล้วยางก็บ่ค่อยออก นี่อันนี้ก็ยังกอกอยู่นี่ก็ได้ กอกกอกท่ารถ จักหน่อยรถก็มา
เอาลงอีเตาหน้าเงี้ย บ่ติดบ่รับให้
อยู่ริมถนน รถมันเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ วันนี้สิได้อยู่ประมาณจัก สองเที่ยว ประมาณนี้ โอ้ อันนี้หมาก ทับทิม กำลังเป็นดอกว่ะ กำลังเป็นดอก เป็นดอกหลายอยู่นี่ แม่นหมดหมากมัน นี่แหละอยู่น้ำเฮือนนี่แหละหน้าเฮือนหน้าบ้าน ขี้ยาง ขาวจั๊วะเลยอันนี้ เอาล่ะ แต่หักหน้าตาคนกอกบ่เห็นปิด สนิทขนาดเลย พี่มะเงาะก็เป็นหมากเลยเด้อมะเงาะถ้าอยากมาเด้อมากินเด้อ อ่าใกล้แล้วจนนอนก็ได้กินแล้วนี่ เออ
ถ้าเด็กจริงๆแล้วมาเด้อมาเด้อมา
พูดอะกำลังเป็นหมาก
ไม้ก่อนให้บ่ได้จบ
รถมาแล้วเอาขึ้นรถแล้วบาทนี้
เส้นยุอ่อน
มือนี้บอกคึกคืนมือนี่
ยางน้อย
เธออย่างน้อยถึงคนกัด บ่ค่อยม่วน ครอบย่านโลก เลยบ่ม่วนไผก็ได้ ปกตินี่โอ้หลาย คน
อย่างน้อยยังย่านโลก
<laughs> ย่านโลกย่านภัยนี่แหละ เออ เอาขึ้นเต็มรถแล้วก็เอาไปก่อนแล้วจะกลับมาเอาอีก ก็ได้หลายได้ได้เที่ยวละสามสิบกว่าถุงนึงรถแบบนี้ก็ได้ ใส่ลายก็บ่ได้
ลงลงจะรถรถนะ
อึ๊บอันนี้ เอา
เดินเดิน สมาชิกหลายประเทศแล้ว
อันนี้รอบรอบแรกอันนี้ เที่ยวแรก เดี๋ยวรออีกจะเที่ยวหนึ่ง
ลุงเก่งวะเราเป็น
มาแล้วรอบสอง <laughs> มันบ่มีอันยาวหวะมีแต่ข่าวอันนั้น เอา
ค้างอ้อ
อ่า
ไหลงาม
เอาขายาวไปตั้งย่ำแกงเย็ดดิสั
เออ มีอยู่มีอยู่อันนั้นมีอยู่เออ เอาไปมัดใส่เหืออยู่ อ่าเที่ยวรอบรอบสองอันนี้เนาะ คือสิหมดอยู่หรอกรอบสองเป็นตาหมดอยู่บ่
ไว้ไว้หลายไหม
หลายเติบได้
กล้องเลย
เออ ยังบ่หลายเท่าไหร่นะน่าสิหมดอยู่
ประธานการยางคือกายเพื่อแต่สัน
ผู้ออกเนี่ยโควิดขนาด
แม่นไผ
ถ้าที่มานี่ออก
ว่าดิ
โอ้
กินอะไรให้เจ๊
โอ้ยมากินแล้ว
ไปอยากให้
อืม มาแล้ว ฮะ เนี่ย สามสิบเท่าไหร่
ขีดไปพอดีกินแล้วพอดีเนาะฝน
หมดเอาหมดเอาหมดหมดอยู่ หมดอยู่หมดอยู่
น้ำฝนเลย
สามสิบกว่าหมดอยู่อืม
ยังเขาบอกกันเรื่องกับคุณยังแกมายังเก็บอยู่
เออก็พอดีสี่สิบก็ยังเอาไปอยู่เนาะ เออ
เอาดีๆเด้อ
ยัดจุบเจือ
ไปอีก
ยัดให้มันหมด
มอไซค์มันขึ้นขึ้นอยู่กลางสวน ได้แกะ ได้แอนแตะ ยางดำมันก็ดำอยู่เนาะ
นี่น้ำฝนบ่ว่าเลย
ปากกูงอกนี่จานเป็นยังไง
เออเขียนชื่อแม่
มันอยากบ่ยอมคนมันบ่ติดเลย
เขียนชื่อไว้ได้ลงกันได้
ครับมาครับมา
เที่ยวสองคือเก่า
สสไม่เจ็บมาเนาะสสเนาะ หกน่ะ โอ้คุณแม่จังหวะ
อันนั้นผูกป้ายอันนั้น ป้ายชื่อเจ้าของ
มันยาได้ปากไก่ได้หกเนาะขนาดมันยาง
กับสั้นบ่มีป้ายที่ลงกัน
เอาเสื้อแดงมาเนี่ย ตัดเอาต้น จอเข้าในแล้วนะ พอจอเอาได้จอ
ขับแคบหน่อยจังหน่อย
ว่าจะสาม
ช่วง
ร้อยกูได้นะ
เอาคือการเนี่ยเอาขึ้นแทนการหน้าของกัน มายกคนร้อยไปเลยเนาะ
มา
มาจะเบียร์เป็นลังได้ฮะ
โอ้ยังมาอยู่เว้ยนี่
เฮ้ยไม่ต้องเอาลงมา ไม่ต้องเอาลงจากซาเล้งงาน
เออเอาข้าวไว้แล้วเดี๋ยวเอารถ
ซื้อติดเลย
อวยใส่รถเลยแหละ ใส่ถุงส่งไว้
มีป้าย
เออ
เน็บไปเลย ให้เขายกขึ้นรถรถหากับหาตัวอยู่กัน
ยกครั้งแรกมันมือนี่บ่จากไสเลย
ได้หลายกระยา
อ่อนบ่ปิดห้า
แน่นอน
ขาไม่อีก
ค่าบักแปดแสนเลย
เก้าใบอยู่เลย แปดสิบ
ยางเขาก็แข็งไปแล้ว ไปว่าไปแบบซูเปอร์พาวเวอร์เลย
พอดีแล้วเอาฟ้าซื้อตกเย็น เอาของตะอึเอาของ
กิ่งมาหมดโลด ก็ได้
ของอันนั้นมาหันของกัน
วันนี้เอาเจ็ดนี่
ของ
ต้อยนะ
อ่า
ของต่อยเออ
สิบปุระนี่
เจ็ด
โอ้ค่อยกับเจ็บด้วยกันนะ
สิบนี่ต้องแปด
ผมมาต่อยกึ่งกึ่งมาวะกึ่งออกมาเลย โอ้ค่อยพลาดไปสองนี่ ไปได้เจ็บนี่ไป จักหมูห้องละสำคัญนะ
เป็น มันมีภาษาบ่ได้
ไป มันคาราคาซังอะไรอีก อีกส่วนนี้มันค่าส่วนนั้นหลุดเอาไปเอามาหลุดจักที่เอาอันใดรอไปเอามาแล้วบ่ได้จักส่วนซับ
เอาทีละ
โอ้มันเหลวขนาดอย่างใด
อืม
บ่ได้บ่ได้บ่ได้บ่เป็นสูตรนี้บ่เป็นเด้อ เอาสูตรใหม่เด้อ
ต่อยมันได้จักถุงนอ
สูตรนี้บ่เป็นมันเหลว
เอาเอาสำนี้ก่อน
หกร้อย
อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ครับสวัสดีครับ